คนบ้าได้กินยางลบเข้าไปแล้ว
กูไม่มีกินไงเมื่อก่อนเนี้ย
อ๋อไม่มีกิน
ขอบคุณจารุวรรณจ้า
จ้ะ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรจารุวรรณ
เป็นแฟนอะไรคะ อ๋อ อะไรไรไรอันเมื่อกี้ยังไปใบ้หวยให้แม่เขาไม่ใช่นะ
ฮะ
ว่าใบ้หวยไม่ต้องเด็ก
จารุวรรณจะเป็นแฟนอะไรอัน
อ่ะฮะ
จิตใจเดียวกัน ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินเธอสู้ใจ สิ่งนี้กังวล ไม่พ้นที่เจอ นี่ไงเพื่อเธอ ให้เธอแฟนฉันเพียงแต่ยัง
ใหญ่นะ
น่ะไรอัน
เมื่อกี้เขาบอกมาใหญ่ใหญ่ใหญ่
กูฟังยังไงเนี่ย อะไรอะไร
ใหญ่
จารุวรรณเธอเงียบไปเลย
รู้จักชื่อจริงเลย
อ่ะเป็นแฟนกันตั้งแต่สมัยป สอง
ตั้งแต่ปสอง
อันนี้จารุวรรณอันนั้นเด็กชายโทน
ไม่ใช่
อ่ะอันนั้นเด็กหญิงปลา
นี่
นุ่นครูปลาปลา
เอ้ามาปางก็มาเหรอ
อ่ะมาสิ
อ่ะฮะ
ในคนนี้แหละที่อันเคยแอบดูกางเกงในเขา
ว้าย ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ตอนปสาม
อ๋อปสามแล้วตอนนี้อยู่ปอะไร
นี่แหละท่านผู้เห็นนี่แหละ อ่ะ ก็ก็อยากให้แม่แม่มีรอยยิ้มนะครับถ้าเกิดไม่สุภาพบ้างอะไรบ้าง อย่าถือสาใหญ่นะครับใหญ่รักแม่แม่ทุกคน
นี่
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ